สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแอป True Money Wallet มาฝากเป็นสินเชื่อตัวใหม่ของ True พิมพ์ตามผมเลยครับ True Money kkp Cash กดค้นหาได้เลย แล้วก็เข้าอันแรก ก็จะเป็นสมัครออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วงเงินสูงถึง สี่แสน บาท ผ่อนยาวๆได้ หกสิบ เดือน ก็ถ้าอนุมัติก็รับเงินเข้า True Money Wallet ได้เลย ก็คุณสมบัตินะครับ เป็นลูกค้าที่มีบัญชี True Money Wallet เป็นสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี แล้วก็รายได้ขั้นต่ำก็ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน แล้วก็เป็นทำงานมาแล้ว สี่ เดือนนะครับ ก็สมัครง่ายๆครับ ก็กดเข้าสู่บริการ เค เค พี Cash มันก็จะเด้งเข้าแอป True Money Wallet ก็นี่ครับ ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก็มันจะให้กรอกข้อมูลครับ เนี่ย อัน ผมกรอกไปแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ก็คือมันจะให้กรอกข้อมูลที่อยู่ของเรา เหมือนกรอกสินเชื่อทั่วไป พอถึงขั้นตอนนี้มันจะให้เราไปยืนยันตัวตนที่ตู้ True Money Wallet ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ห้างดังๆ เนี่ยครับ มันต้องใช้ตู้ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน ถ้าใครสนใจสินเชื่อตัวนี้ก็ลองสมัครดูได้ครับ เงื่อนไขก็ไม่น่ายุ่งยากครับ ก็ขอให้ได้ ขอให้ผ่านกันทุกคนครับ สวัสดีครับ